ครับวันนี้จะมาเตือนภัย ให้นักข่าวได้ ไปลงทำข่าวเพื่อเตือนภัยให้กับญาติโยม พระครู ปลัดสุวัฒนศิลกุลหรือพระครูแจ้ ได้อาพาธ อยู่ที่โรงพยาบาลบางพลี อยู่ดีๆโยมที่อุปถัมภ์อยู่ ก็คือหม่อมหลวงอาริยา ศิโรดม โทรเข้ามาหา บอกว่าหลวงพี่ นะ อยู่ที่ไหน บอกว่าอยู่ที่วัดเนี่ยละ กับโรงพยาบาลบางพลีเนี่ยละ ก็ ท่านบอกว่า โทรศัพท์เข้ามาหาหนู แจ้งว่าหลวงหลวงพี่น่ะโดนอุบัติเหตุ อาการหนักต้องผ่าตัดด่วน ตอนนี้ให้โยมเนี่ยโอนเงินไปให้หนึ่งแสนบาทที่ชุมพร อ่าอ้างว่าพระครูแจ้ เกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดชุมพร แต่คุณโยมนี้ไหวพริบดีพยายามโทรศัพท์มาหา พระครูแจ้ก็เลยบอกว่าโยมฉันอยู่ที่นี่ โดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกแล้วนะครับดีนะโยมไหวพริบดีมากฉะนั้นไม่ เสียเงิน หนึ่งแสนไปโยมบอกเลยว่าสำหรับหลวงพี่อ่ะ จะเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย ครอบครัวฉันเนี่ยถวายให้ได้เลย ขอให้รู้ว่า หลวงพี่ปลอดภัย แต่ไหนได้เป็นแก๊งนะ ก็ขอเตือนให้พระสงฆ์ให้ญาติโยม ได้เช็คข่าวอย่าเพิ่งไปโอนเงินให้เด็ดขาดเช็คข่าวให้แน่นอนว่าเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาส เตือนภัย ให้ ได้ทราบกันในขนาดพระครูแช่มีบริวารเยอะแยะก็ยัง โดนเลยนะครับสาธุนะครับ